น็อตอาร์คมาร์คสีตำแหน่งเดิมเป๊ะจบครบทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ หนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะอ่ะเดี๋ยวมีรถเข้าใหม่นะครับผมเลขไมล์แค่หมื่นนิดนิด4ประตูผ่อน10,000รถปี 2 ปีนี่แหละอ่ะคันนั้นเป็นคันไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม โอ้โหนะ เห็นยันสิวเลย โอเคครับผม อยู่นี่แล้วนะครับผมกับ Isuzu D-Max นะครับผม ตัวนี้เป็น 1.9 X Series ปี 2022.23 นะครับผม เป็นสีเทาแลมโบสีเทาแลมโบตัวก่อนเป็น Minor Change นะครับ ตัวนี้ก็เลขไมล์หลักหมื่นครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดกันจริง ๆ นะว่าเป็นประมาณไหนละกันนะครับผม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์สลับ LED เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกมาชุดหนึ่ง นี่นะ มีครบนั่นเอง ชุดแต่งจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับผม เขี้ยวสีแดงแล้วนะตัวนี้ นี่ สวยงามสีแดงตัดกับสีเทาแลมโบนี่ก็คมเหมือนกันนะ นี่เป็นสีใหม่ปลายปี 22 นะครับคันนี้ให้ดูรอบคัน ล้อใหม่นะครับผม ยางใหม่ๆ เหมือนเดิมกริกนะครับ ติดมากับศูนย์เลย ไฟเลี้ยว LED ติดกระจกครับผมดำสลับเทา นี่นะ รอบคันประมาณนี้สภาพก็ง่ายๆครับผม ล้างจอดขายไม่มีเอาไปทำอะไรสักอย่างเลย ล้างจอดขายอย่างเดียว ไฟท้ายยอดนิยมไฟท้าย LED รูปสี่เหลี่ยมนะครับ มีมาให้ 2 ดวงเลยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆคนตามหลังเนี่ยมองเห็นชัดเจนนะครับ กล้องมองหลังนี่ ตรงนี้กระบะ liner นะครับผมโอ้ยเบามากเลยเปิดง่ายนะครับผมกระบะ liner ยังไม่ผ่านการใช้งานครับผมให้ดูเลยนะ เอาแบบเป็นรายละเอียดเลยให้ดูเลยปึ๊บสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่สวยเลย เปิดปิดประตูปั้งแม็ก liner คมๆอยู่เลย รอบคันเอาง่ายๆครับ สวยไม่ต้องห่วงเลย ประกันศูนย์เหลือ ศูนย์ดูแลยังไง ผมรับประกันอย่างนั้นเช่นเดียวกัน เปิดเข้ามาด้านในครับผมก็กระจกไฟฟ้านะครับผมทุกอย่างไฟฟ้าเบาะกำมะหยี่สลับดำแดงนะครับ แบบนี้ หน้าจอนะครับผม FM AM บลูทูธพวงมาลัย multifunction มีให้หมดแล้วเกียร์ธรรมดานะครับผมที่วางแก้วน้ำ2ที่นะครับผมสำหรับคอนโซลด้านหน้าผู้โดยสารนะครับอาจจะเปิดไฟหน่อยดีกว่า นี่นะ งามสวยงามตามท้องเรื่อง ระบบไฟทุกอย่างครบเป๊ะจบนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่า ว่าสวยแค่ไหนนะจ๊ะ เปิดมาอีก นี่นะ สวยๆครับผมดำแดงครับผม สี่ประตูตัวเตี้ยเนี่ยก็คือเอาง่ายๆเลยผู้ใหญ่ชอบนะพี่นะ ไม่ปวดขาผู้ใหญ่ลงง่าย ขึ้นง่ายลงง่ายนั่นเองมีที่เสียบ USB มาให้แล้วนะครับผมตัวนี้ป่ะไปดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่า รถเลขไมล์น้อยๆนะครับผมตัวนี้ คมคมกริบกริบปึ๊บนี่ ฉนวนกันความร้อนนะครับผมฝากระโปรงนะครับผม ยังเดิมๆเนียบๆอยู่เลย รอยน็อตแกะขันไม่มีเลยนะครับผมให้ดูไปช้าๆแบบช้าๆเลย นี่ น็อตอาร์คมาร์คสีตำแหน่งเดิมเป๊ะจบครบทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับผมภาษีพรบประกันป1ป1ครบจบนะครับผมแค่ 10 บาทรับรถเลย โอเคไหมครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ใครที่สนใจนะ add มาที่บ้านเขียวนะครับ 999N นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ